ฮ่อฮ่อฉันรู้สึกว่าฉันมีพลังเหนือธรรมชาติเหลือเกินเพราะถุงมืออันนี้ฉันได้ของโลกมาแล้วกับอัญมณีฮ่อฮ่อฮ่อไม่มีใครที่จะมีถุงมืออย่างฉันได้หรอกเพราะฉะนั้นข้าจะใช้พลังนี้ทำลายโลกนี้ซะ
Oh my god.
ฮ่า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 
นี่
อะไรอ่ะโอ้โห
แกคิดว่าแกมีคนเดียวหรือยังไงฮะถุงมือฉันกับเบนดี้ก็มีด้วยเนี่ย
โอ้โหมีทั้งสองคนเลยเบนดี้ก็เอากับเขาด้วยเหรอนี่โอ้โห
ใช่ใครก็มีกันหมดเลย
นี่ โอเคสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับต่อตอร์ปิโดแล้วก็เบนดี้กับเจ้าหมีนะทุกคน request มาแบบว่าอยากให้เบนดี้มานะครั้งนี้นะครับเราจะเล่นถุงมือทานอสสู้กับ SCP กันครั้งที่แล้วเนี่ยเราสู้กับเทเวอร์ไปอ่ะพวกเราพร้อมกันไหม พร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยยิว เอาละครับตัวแรกเราจะทดสอบด้วยชายแก่คนนี้นี่เองนี่ SCP 106 นะครับมาดูว่าถุงมือทานอสจะทำอะไรกับชายแก่คนนี้ได้หรือไม่ดูอ๋อเดินแคทวอล์กเหรอโอ้ดูยิ้มแป้นเลย
เออ ใช่ใช่ใช่ยิ้มแป้นเลยนะแกนี่แก นี่ลุง
รู้อะไรแล้ว
เมา
เอาละครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกับชายแก่ก่อนเลยกับ SCP ตัวนี้นะครับ SCP 106 นะครับอ๋อเจ้าหมีเดี๋ยวดูนี่นะเดี๋ยวเราจะแช่แข็งให้ดูนะจะใช้อัญมณีสีน้ำเงินนะแช่แข็งมันเดินมาแล้วเดินมาแล้วเฮ้ยได้แล้วนี่ไง
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่แช่แข็งมันเลย
เรียบร้อย
นี่แกคิดว่าฉันกลัวแกไงฉันมีลูกกี้ฉัน
ไงล่ะ
นี่ต่อยเลย
เอา เจ้าหมีอะไรเนี่ย
แช่แข็งมันนะแช่แข็งมันนะ จะน้ำหน้าจะน้ำหน้า
เอ็งทำมันหายไปอ่ะฉันยังไม่ได้รีวิวเลยเนี่ย
เอาตัวใหม่มาก็ได้นี่
แน่ เนี่ยครับปวดหัวจริงๆมีเจ้าหมีเนี่ย โอเคทุกคนหันมาทางนี้
ไหน
เดี๋ยวฉันจะสอนนะก็คือจะใช้อัญมณีสีส้มเนี่ยสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ได้เลย
Oh my god.
จริงอ่ะไหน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 อยากเลยยังไงไหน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 อยู่ไหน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 ฮะ
เดี๋ยว ยังไม่เริ่มเลยอ่ะเดี๋ยวทุกคนทำตามฉันนะเปล่งพลังไปที่สีส้มแล้วก็กดคลิกค้างไว้
เป็นไปทางไปที่สีส้มแล้วก็กดคลิกค้างไว้
ปึ๊บนี่แล้วเราก็จะเห็นแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันทะลุไปหมดเลยดูเราจะเห็น
โอ้
SCP นี่
ว้าว
SCP 1781
ว้ายตัวไหนเนี่ย ว้ายจะเอา
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอตัวนี้เนี่ยปกติมันจะใช้แว่นตาสามมิติเท่านั้นแต่ว่าอันเนี้ยถุงมือทานอสอ่ะจะทะลุมองเห็นได้เนี่ยปึ้ง
ใช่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  ใช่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 มันมองเห็นได้จริงๆนั่นเนี่ยดูสิมันอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่เองอะ
เนี่ย ใช่ แล้วมันก็เกาจักระแหล เอาล่ะหลักสูตรต่อไปของถุงมือทานอสเนี่ยมันจะมี barrier ด้วยนะเจ้าหมีเนี่ยเดี๋ยวดูเป็นตัวอย่างนะปึ๊บ
ไหน
ปึ้งนี่เห็นว่า
ไหนโอ้
มันจะเหมือนพระอาทิตย์เนี่ย
สุดยอดไปเลย
แล้วมันจะไม่ร้อนมันจะกันกระสุนได้ด้วย
มันกันกระสุนได้จริงเหรอเนี่ยขอลองดูหน่อยที่ไหนมันกันกระสุน่ดิโอ้โห
นี นี่กันกระสุนได้กันระเบิดได้ด้วยเป็นไงล่ะ
ว้า ว สุดยอดไปเลยไหนไหนไหนกันได้ด้วยเหรอไหนไหนไหนลองระเบิดดิไหนปาระเบิดใส่โอ้โห
โอ้โห เป็นไงเห็นว่า
โอ้โหระเบิดเด้งด้วยเนี่ยดูดิโอ้โห
เป็นไงล่ะ แล้วมันสามารถสะท้อนได้ด้วยนะดูนะปุ๊บสะท้อนคนออกไปได้ด้วยนี่
สุดยอดไปเลย นี่ ไหนไหนไหนดูดิดูไอ้มันยิงกันตรงนี้เลยบ้าไปยิงตรงนู้นสินี่เนี่ย
นี่ นี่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 เป็นไงล่ะ
นี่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 ไหนไหนสะท้อนได้เหรอไหนโอ้โห
ใช่สะท้อนได้
สุดยอดไปเลย
เห็นปะ
นี่เน่ปาระเบิดใส่เลยนี่เน่นี่เน่โอ้โหโอ้โหปาระเบิดชิงลูกชิงนะเนี่ยโอ้โหเนี่ย
โอ้โห แน่ เจ้าหวีทำอะไรเนี่ย โอเคทุกคนบทเรียนถัดมาเนี่ยเราสามารถที่จะผลักศัตรูได้นะไม่ว่า SCP หน้าไหนเนี่ยมาหาเราอ่ะเราสามารถผลักได้อย่างนี้ จึงเป็นไง
ไอ้อะไรไอ้นี่แกกล้าผลักฉันได้ยังไงฮะฉันออกจากหน้าตาดีอย่างนี้แกผลักฉันฉันผลักแกคืนนะ
<laughs> โอ้ย ดีดีโอ้
นี่นี่
ผลักไก่มาก
ไม่รู้ใส่กับหน้า
ไก่เกินมายัง
นี่เนี่ยผักใส่ผักใส่ผักใส่นี่ผักใส่ได้ส่งนี่ผักผักกันนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยผัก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 แกขึ้นมาดิผักผัก
ผลักได้ปะผลักได้ปะ ผลักแล้ว เฮ้ยมาแล้วผลัก ผลัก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 
นี่เนี่ยผักนี่เนี่ยไอ้มาดีแล้วจะดีมาดีมาดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่หัวล้านเหรอหัวล้านเหรอมาดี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 
มาแล้วผลักผลักโอ๊ยทำไมหมีไป
นี่เนี่ยไอ้วาย วายนี่เนี่ยนี่เนี่ย
หมีไป ผลักผลักผลักลงไปผลักลงไปผลักลงไป
ผักผักลงน้ำผักลงน้ำนี่ไงว้ายตกแบบแล้วไอ้บ้า
ดีดีผลัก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 ลงไป
ผักลงน้ำผักลงน้ำผักลงน้ำเร็วนี่ไง
ผลักไปแล้วโจ
เป็นนี่ตรงนี้วิวสวยเป็นนี่ตรงนี้วิวสวยนั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้วิวสวยเป็นดี้นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ปุ่ม <laughs> ไอ้ตรงนี้วิวสวยเจ้าหมีปุ่ม
ใจน้ำหน้าน้ำหน้า
<laughs> โอเคทุกคนบทเรียนต่อมาเนี่ยเราจะใช้อัญมณีสีน้ำเงินนะซึ่งมันสามารถควบคุมสิ่งของหรือว่าสิ่งมีชีวิตได้ด้วย
จริงอ่ะ
ใช่น่าสนใจไหมล่ะแต่ฉันอาจจะให้พวกแกฝึกกับสิ่งของข้างหลังอยู่นี่เนี่ยข้างหลังเนี่ยฝึกกับอันนี้ก่อน
ไหน นี่เหรอ
เบนดี้อันนี้นะโอเคลองเคลื่อนย้ายดูได้ไหม
ไหนลองดูว้าวเคลื่อนย้ายได้ด้วยอ่ะดูสิเนี่ยโอ้โห
เป็นไง เห็นปะ ดู ต่อมาเรามาทดสอบกับSCP กัน14991นะดูซิว่ามันจะเข้าใกล้เราได้ไหม
มันเลยมันเลยเนี่ยจะเดินมาที่นี่นี่
มาแล้ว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 โอ้
นี่นี่
โดนลุมโดนลุมโดนลุม
นี่นี่เคลื่อนย้าย
ฮึบด
นี่นี่เคลื่อีนย้ายมันเคลื่อนย้ายมันนี่นี่
ไปไง ไปไง
นี่นี่เคลื่อนย้ายมัน
เบนดี้อ๋อเบนดี้ตาย
มันฆ่าเบนดี้อ่ะผมแน่โอ้ยไม่ใช่ดิต้องส่งกัน
เบนดี้ เอาลงถังขยะเอาลงถังขยะ
นี่ไง ลงถังขยะเร็วลงถังขยะลงถังขยะนี่ไง
นี่ปุ๊บลงแล้ว
นี่ลงถังขยะ
ข้างหลัง
นี่ไงจุ๋มว้ายช่ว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 ย
เรียบร้อย เป็นไงยากมะ
ไม่ยากเลยไม่ยากเลย
โอเค อ๋อเดี๋ยว ใครเกลือยา
ลงถังลงถัง
อ๋อ
ลงถังขยะเลยจำได้เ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 ด้
เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไปฉันไปไป ไม่เอา ไปไป
บาย
ไป
โอเคเรายังอยู่อัญมณีสีน้ำเงินนะ
สีน้ำเงินเหรอ
ใช่คือพวกนี้ SCP เนี่ยมันเยอะมากๆเลยเราสามารถที่จะมารวมกันได้เอามาเป็นกระจุกกันได้นะ
จริงเหรอจริงเหรอไหนๆลองทำให้ฉันดูหน่อยสิว่าทำยังไงอ่ะ
ดูนะดูนะจืบ
โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำให้ฉันรวมเข้าไปด้วยไอ้บ้าไอ้ปล่อยฉันไป
โอ้เดี๋ยว
ไม่เอาฉันไม่ไป
เอาไปแล้ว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 
นี่แกทำไมแกต้องรวมฉันไปกับมันด้วยไม่เข้าใจถึงฉันจะเป็นหมีแต่ฉันก็ไม่ใช่พวกเดียวกับมันเข้าใจไหมฮะแต่ไอ้เจ้านี่มันก็ไม่ใช่หมีด้วยดูดิ
เนี่ยมันก็เป็นหมีเหมือนกัน ดีมันก็เป็นหมีอ่ะ
จะมีได้ยังไงอะดูดิไหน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 มียังไงเนี่ยฉันหน้าตาไม่เอาฉันหน้าตาดีกว่าทั้งเยอะนี่แก
SCP หมี โอเคเมื่อกี้มันทำการรวมกันแล้วใช่ไหมตอนนี้มันสามารถกระจายได้ด้วยดูนะดู
ไม่ ไหน
ตืด
ไหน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 
โอ้ดีเป็นยังไงล่ะ
ว้า ยโอ้โห นี่แกมาดูข้างหลังแกสิเนี่ยกระจายมาก
ไหน ปูม เอาละต่อมานะเราจะใช้แบบถุงมือทานอสเนี่ยโจมตีไปใส่ SCP 939 อันเนี้ยพลังมันโหดมากๆนะพวกเจ้าต้องควบคุมพลังดีๆดูนะฮึด
ไหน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 
ฮึด ตูม
ว้ายอะไรเนี่ยว้า
เป็นไง
ยทำไมมันน่ากลัวจัง
มันคืออุกกาบาต แล้วเดี๋ยวถุงมือ ดูซิว่ามันจะตายไหมลองดูลองดู
ได้เลยได้เลยงั้นฉันขอลองฉันขอลองอยากลองมานานแล้ว
ได้ได้ได้
นี่แกต้องตายนี่
เอาเลย
นี่ไงตายซะนี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่
ว้า วโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
นี่แน่นี่แน่นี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 ่
เดี๋ยวเยอะไปปะเนี่ย ตายไหมตายไหม
นี่แน่นี่แน่
โว้อลังการมาก มาดูกันครับว่า SCP จะเหลือซากไหม โว้ไม่เหลือแม้แต่กระดูกโอ้โห
นี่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 เจ้าเบนดี้เจ้าเบนดี้นี่นี่เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดูนะ นี่ไง
อ๋อ
ว้า
จงเหม
ดูสิดูสิเย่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 
เปลี่ยนร่างเบนดี้ทำไมเนี่ย
ก็มันใช่ว่านี่ไงฉันเปลี่ยนเป็นท่อน้ำเลยท่อระบายน้ำด้วยเนี่ยท่อเนี้ยติดอยู่ตรงชักโครกเลยข้างบนติดอยู่ตรงชักโครกใช่ไหม
โอ้โห วาย ยศฉันจะพาแกลอยแล้วนี่วู
ไป
เบโอ้โหโอ้โห ต่อมาเนี่ยบทเรียนนี้สำคัญมากๆเลยนะเจ้าหมีเบนดี้ครั้งนี้ฉันจะใช้พลังหยุดเวลา
พลังหยุดเวลาเดี๋ยวนะ
มันจะหยุดเวลาได้เพราะฉะนั้นอ่ะพวก SCP อ่ะจะโจมตีเราไม่ได้
งั้นเดี๋ยวฉันขอลองทำให้มันหัวร้อนก่อนนะจ๊ะนี่พวกแกทั้งหลายนี่ผมก็ไม่มีไอ้หัวล้านนี่หน้าตาแกดีนักเหรอไอ้กุ้งแห้งไอ้ตาเหลือกอย่างเงี้ยนี่ตาเหลือกอย่างงี้ที่ขาตาขาวแน่เลยไอ้หน้าเหี่ยวเดี๋ยวแล้วนี่ดู
ไปด่า SCP ได้ไง
มา ดูสิดูมันปวดหัวแล้วมันปวดหัวฉันเบมใส่มันมันปวดหัวเลยดูสิแย่เพื่อนฉันจะเวลาได้ว้าย
เมื่อกี้เองทำให้มันหัวร้อนใช่ไหมเนี่ยฉันหยุดเวลาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม
ดูท่ามันดิดูท่ามันดิ
ดูนะดูนะ
มันหยุดเวลาไหนดูนะ
มาแล้ววูบ
โอ้ยว้า
เป็นไงเป็นไงเกือบ
โอ้โห อุ้ยโอ้ไหน
โอ้
ช่วยด้วย
โอ้
โอ้โห
โห
ดูดิสุดยอด Amazing จริงๆเลยฉันว่านะเราต้องลองดูไกลให้มันวิ่งมาแล้วก็หยุดเวลา
เออได้บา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 
ได้นี่เบนดี้มานี่เร็วเบนดี้มานี่เร็ว
บาจึ๊ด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 
นี่วิ่งมา
เออ
โอ้โห
ดูตัวนี้
ดู โอ้โห
อะไรเนี่ยฉันสามารถทำให้เวลามันช้าได้
ไหนทำให้ดูหน่อยสิทำให้ดูหน่อยสิอยากเห็น ไหน
ปุ๊บนี
โอ้ย
่
ฉันก็เดินช้าไปด้วยนะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไหนมันเดินช้ามากเลยดูสิโอ้โห
ดู ดูดูดู
โอ้โห
โอ้โห
ไม
ช้ากันหมดเลยทุกคนโอ้โห
่ช่วยด้วยมันช้าไป
แน่
หมดเลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทำให้เวลามันเหมือนเดิมเลยนะ
โอเคทุกคนก็จบไปนะครับกับถุงมือทานอส part 2นะครับอยากให้เราทำคลิปนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะเราจะมาทำถุงมือทานอส part 3หรือไม่ก็แล้วแต่ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
นี่ฉันมีถุงมือแล้วฉันมีถุงมือแล้ว
โอ้ยขวางกล้องเจ้าหมีอะไรเนี่ย
อ้าว ไอ้ อะไรขวางไม่ได้อะไรเดี๋ยวฉันก็เตะออกจากเซิร์ฟเลยนี่แกอยากโดนฉันเตะออกจากเซิร์ฟใช่ไหมฮะนี่แกคิดว่าฉันทำไปได้ใช่ไหมงั้นลองดูเลยกันนี่เนี่ยเตะออกจากเซิร์ฟไปเลย
อ๋อ